มาต่อกันที่เรื่องราวของสาวสวยสุดเซ็กซี่อย่างสาวอุ้มลักขณาที่ดูเหมือนว่าเรื่องของหัวใจกับแฟนหนุ่มนั้นดูจะ happy เอามากๆ ล่าสุดก็ควงกันไปพบที่บ้านของฝ่ายหญิงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว งานนี้ที่บ้านจะว่ายังไงบ้าง รวมถึงว่าจะมีข่าวดีในเร็วๆนี้หรือเปล่าสาวอุ้มเคลียร์หน่อยค่ะ
โอ้ยครอบครัวอุ้มนี่คุณแม่ยังไม่อยากให้แต่งงานค่ะ เวลาใครพูดเรื่องแต่งแม่บอกเออแต่งกันไปเถอะดีแล้วไม่ต้องรีบหรอกลูกอยู่กับแม่แบบนี้แหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าฝั่งเขาก็ไม่ได้พูดอะไรอะค่ะ
บ้างพาพี่เอกไปเปิดตัวงาน
งานวันเกิด
น้องวันเกิด
คือจริงๆพาไปกินข้าวก่อนหน้านั้นแล้วอะค่ะ ก่อนหน้านั้นประมาณสักเดือนหนึ่งได้อะไรเงี้ยค่ะ ก็ก็คบใครเราก็อยากจะทำให้มันถูกต้องอะค่ะ ก็พาไปเจอกับคุณพ่อคุณแม่
feedback กลับมาว่ายังไง
จริงๆ ตอนแรกพ่อกับแม่ไม่ไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่ ตอนที่ยังไม่เจอตัวใช่ ตอนที่ยังไม่เจอตัวเห็นรูปถ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะแบบทั้งสักทั้งเจาะทั้งแบบดู bad boy หนวดเคราทำงานแบบเป็นเจ้าของร้านอาหารแบบกึ่งบาร์ด้วยอะไรเงี้ยเขาก็กลัวค่ะ กลัวว่าเอ๊ะมันจะเป็นคนยังไงอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่า คือตัวจริงเขาเป็นคนค่อนข้างสุภาพเรียบร้อยด้วยซ้ำอะไรเงี้ย คือมันจะขัดกันกับ look เขาอะเขาเป็นคนเงียบๆอะไรเงี้ยค่ะเขาใช่
ฝั่งเราก็ไฟเขียวเลยใช่ไหม
พอเจอแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็ก็โอเคค่ะ
ถึงจะยังไม่มีข่าวดีเร็วๆนี้ แต่ทั้งคู่ก็ขยันเติมความหวานให้หลายๆ คนได้อิจฉากันถี่ยิบเลยละค่ะ